สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะคะ เฉพาะกิจตัวเด่นเก้ากับห้าเนาะ ตัวรองก็คือหกกับแปด ก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า หกเก้าหนึ่ง หนึ่งแปดหก ห้าแปดหก ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือห้ากับแปดตัวรองก็คือหกกับเก้า ก็ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า หกแปดศูนย์ สี่หกศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าเจ็ด เนาะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ตัวรองก็คือห้ากับสองนะคะ ก็เป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า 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 แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สามตัวก็สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สี่ แปด เนาะ หรือจะเอาหัวมันซื้อเอาก็ได้นะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือสองกับห้า ตัวรองก็คือหนึ่งกับแปด ก็สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้า แปดหนึ่งห้า หนึ่งสี่แปด ห้าหนึ่งสี่ แล้วก็แปดสี่สองเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางเนอะ หรือไม่งั้นถ้าจะรูดก็รูดหนึ่งห้าแปดนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ